นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะ ยายะเทวนังปิยตังสตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหัง สุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตา พุทธาเชตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต มุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธ ธัมโมทะวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอานุรุโท สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิธิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะละเตตีลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตะสุตกัง ทัชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินายังยันตุ อนันตะชินะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชะระมัชฌัมหิ วิหะรันตัง มะหีตะเล สะทา ปาเลนตุมัง สัพเพเต มะหาปุริสาสะภา อิเจวะมันโต สุคุโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะราโย สัทธัมมานุภาวะ ปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชะเรติ